สวัสดีครับวันนี้นายเดี่ยวคนชิวๆนำเสนอเมนู ผัดพริกหยวกใส่ไก่ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวัตถุดิบในการทำกันนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบ ในการทำผัดพริกหยวกใส่ไก่นะครับ วัตถุดิบก็ประกอบไปด้วยพริกหยวก หั่นชิ้นนะครับ เนื้อ อกไก่ หั่นชิ้น ต้นหอม กระเทียม น้ำตาล ผงปรุงรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอากระทะนะครับตั้งไฟ แล้วก็ใส่น้ำมันนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอากระเทียมนะครับใส่ลงไป กระเทียมสับนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เจียวกระเทียมนะครับเจียวกระเทียมให้หอมเหลืองนะครับ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใส่ไก่ลงไป เนื้อไก่นะครับ เนื้อไก่ที่เราหั่นชิ้นไว้ เอาลงไปผัดนะครับเอาไปผัดให้ไก่สุกเลยนะครับ เนื้อไก่เราสุกดีแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาพริกหยวกนะครับใส่ลงไป ตามด้วย น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ผงปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ทำการ ผัด คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เราอาจจะเติมน้ำไปเล็กน้อยนะครับ ให้คลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยนะครับ น้ำเปล่า แล้วก็ทำการ ผัดนะครับผัดก่อนผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน นี่ก็ขั้นตอนการผัดเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราผัดต่ออีกนิดนึงนะครับให้ พริกหยวกเรา นิ่มหน่อยนึงนะครับ หน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะใส่ต้นหอม หั่นชิ้น ใส่ลงไปนะครับ แล้วเราก็จะปิดไฟ นะครับขั้นตอนการผัดพริกหยวกใส่ไก่ ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ขั้นตอนการทำก็ ง่ายแป๊บเดียว เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟใส่จานกันนะครับ นี่ก็เป็น เมนู ผัดพริกหยวกใส่ไก่นะครับนี่ก็เมื่อเราตักเสิร์ฟใส่จานแล้วนะครับ ควันฉุยเลย หน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ โอเคนะครับเมนูนี้ก็ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองดูวัตถุดิบแล้วก็ลองทำตาม ดูจากคลิปก็ได้นะครับ โอเคนะครับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ